แอร์ซัมซุง เติมน้ำยาไปแล้วนะครับ แต่ว่า แรงดันก็ลดลงเรื่อยๆนะ ตอนนี้ไม่มีแรงดันเหลืออยู่เลยนะครับ นี่เป็นสัญญาณของ อ่า วาล์วตันนะครับ วาล์ว eev ตัน ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดแล้ว เข็มจะค่อยตีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้ แรงดันในระบบ ถึงกันหมดนะครับ แรงดันในระบบจะเท่ากันหมด ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดแล้ว เป็นแอร์ซัมซุงสามเหลี่ยมนะครับตัวนี้ ก็ชัดเจนครับ ตัวนี้วาล์ว eev มีปัญหานะครับ โอเค ตอนแรกผมนึกว่าน้ำยารั่ว แต่เติมไปแล้วเติมเท่าไหร่ก็ คอมเพรสเซอร์ก็ดูดไปหมดนะครับ แล้ว แรงดันมันก็ไม่ย้อนกลับมาสักทีนะ โอเคครับ ตอนนี้เข็มก็ตีขึ้นสุดนะครับ โอเค แค่นี้แหละ